พี่น้องคะจะบอกว่าอาอายสกุณาภรณ์ในมื้อคืนที่ผ่านมา
ค่ะ อืม
สง่างามมากเป็นครั้งแรกนะคะ ที่น้องแต่งตัวแบบนี้
ค่ะ
โอ้
แล้วแฟนคลับแต่ละคนต่างโห่แซวต่างชื่นชมชื่นชอบออร่าจับแฮงเด็กน้อยผู้นี้เพิ่นว่า
อืม โอ้ แม่นนางอัปสราพี่น้องแบบ
เออ ค่ะ
แต่งตัวอยู่ที่มื้อคืนแสดงที่จังหวัดหนองบัวลำภู
ใช่ เลิศ
ชุดไทยใช่ไหมชุดไทยอีสานเหรอ
ค่ะ อีสานบ้านเฮาสุดผ้าไหมไทยพี่น้องคะ
อ๋อค่ะพี่น้อง
หลายคนแฟนคลับอาจจะเห็นแล้วเพราะว่าพากันแชร์ออกไปหลายหลายแฟนคลับเพิ่นมักแฮงไงเพิ่นแชร์รูปอาอายออกไปหลายแฮงพี่น้องรูปนี้
แม่น เราเห็นแล้วเราก็สะออนคือกันเพราะว่าไม่เคยเห็นนะคะบ่เคยเห็นอายแต่งแบบนี้
แม่นค่ะ อืม ใช่
อืม
แล้วคือแบบหน้าผมรองเท้าสุดเต็มพี่น้องคะนี่
เต็ม ค่ะ
มากแฮงพี่น้องคะลุคนี้คือแบบ โอ้โห สุดๆ ได้สวย
เป็นสาวคัก
ออร่าจับเลย ก็คือทางเพจถึงเนาะเพจถึง Channel เดี๋ยวมาเอาคลิปน้องลง
อืม
แฟนคลับก็โอ้ไปยินดีไปเว้าว่าอีหล่าคืองามแท้ในมื้อคืนที่ทำการแสดงอยู่หนองบัวและก็แต่งชุดผ้าไหมอีสานผ้าไหมไทย
ค่ะ แม่น
โอ้โหอาอายใส่ชุดผ้าไหม
ปกติ
ชุดสวยมากออร่าแรงจับเลยค่ะ พี่น้องคะ
ปกติบ่แต่งแบบนี้ปกติจะแต่งแค่แบบเป็นชุดนางเอกเนาะชุดแบบนางเอกน้อย
อืม ค่ะ
มามื้อนี้มาแบบชุดผ้าไหมแล้วแบบอึ้งเลยเต็มทุกอย่างอลังการนี่แหละ
ค่ะ แม่น
เสียงวิหคมีเซอร์ไพรส์เราตลอดเวลา
เนาะใช่ มีการแบบพัฒนาการของน้องไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นค่ะ
ไม่ทำอะไรที่มันซ้ำซากเออ นี่ก็คือสุดๆ พี่น้องผู้ใดเห็นแล้วมักคือเฮาบ่พี่น้องคะในลุคสาวผ้าไหมเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ก็คือ
สาวน้อยร้อยชุดนะคะชุดหลา
ใช่
ยหลาย FC ก็ซื้อให้หลายพ่อโนก็
ค่ะ
support ก็คือแบบอยากได้ชุดแบบใดก็คือจัดมาเลยได้หมดทุกอย่าง
อืม ใช่ เป็นชุดผ้าไหมพื้นเมืองอีสานสวยงาม และก็เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมบ้านเฮาพร้อมเด้ค่ะพี่น้องค่ะ
อ๋อ แม่นค่ะ
ในการแต่งชุดเนาะแบบเนี่ยเด็กรุ่นใหม่ต้องมาแต่งชุดที่มันคือจั่งสมัยแต่กี้เนาะชุดที่เป็น
พวกผ้าไทยเออผ้าไหมแต่ละจังหวัดจังหวัดก็สิมีลายผ้าไหมที่แตกต่างกันออกไปค่ะพี่น้องแต่ว่าเราก็บ่แน่ใจนะคะว่าชุดที่น้องใส่อยู่เนี่ยเป็นลายของจังหวัดอิหยัง
เอกลักษณ์ของอีสานบ้านเฮาล่ะพี่น้องคะ ค่ะ อืม อืม
มีหลายผ้าไหมแรงแต่ชุดคล้ายๆลายคล้ายๆชุดแต่งงานพี่แอนอรดีเลย
ใช่ อืม
ลายเดียวกันน่ะแต่ว่าลายหยังก็ซ่างล่ะพี่น้องเลิศแรง
แม่น
โอ้
คนใส่ก็เออ พี่น้องมันจึ้ง
ทำถึงมากเสียงวิหคก็คือทำถึงทุกอย่าง
อืม ค่ะ
ยอมทุกอย่างแล้วก็ FC ก็อยากไปเบิ่งหลายๆอย่างที่มีการเซอร์ไพรส์ของเสียงวิหคโดยเฉพาะ
อืม ใช่
น้องอาอายสกุณาภรณ์เองว่าแต่ละมื้อนะคะสิมีอิหยังมาให้เราได้เบิ่ง
แม่นสิมีการแบบ อะไรการหัวเราะร้องไห้ตลกขบขันอิหยังก็ตาม
เออ
ต้องมีต้องเซอร์ไพรส์อยู่แล้วค่ะ แต่ละมื้อเนาะอยู่เทิงเวทีเนาะ
แม่นแล้วก็
มื้อหนึ่งก็คือจั่งอันแสดงฉากนั้นนี่ก็ร้องไห้
หลายหลายหลายบทบาทนะคะในแต่ละมื้อแล้วก็น้องเพิ่งไป เข้าค่ายมาพ่อๆแม่ๆก็คิดฮอด
ค่ะ แค่มื้อเดียวพี่น้องคะแค่คืนเดียวแม่ๆต่างแบบเพิ่นที่ว่าไปรอนะก็โอ้โฮอ๊ะอายทำไมไปไหนอย่างงั้นอย่างงี้พี่น้องเพิ่นคิดฮอดอ้อ
แม่นค่ะ ลางคนเพิ่นก็บ่รู้ว่าอาอายแบบไปเข้าค่ายก็เวลาไปท่าเบิ่งก็แบบคือบ่เห็นอาอาย
ค่ะ อืม
เออแล้วกลับมารอบนี้ก็คืออ๋อคือใส่ชุดแบบนี้แบบเลิศ
พอได้เห็นก็อยากมาเว้าเนาะว่านี่แหละเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเทศไทยอนุรักษ์อีสานบ้านเราอา
ใช่ อีสานบ้านเราเพราะว่า
วัฒนธรรมไทย
คำว่าผ้าไหมพี่น้องลายมันมีหลายอย่างหลายแนวแบบ
ค่ะ อืม
สวยแล้วแฮ่งน้องมาใส่ใส่ส้นสูง
อืม
แต่งใส่ทุกอย่างเข้าไปก็คือครบเครื่องแบบอลังมาก
ค่ะ อืมคำว่าผ้าไหมเนาะไผได้ยินจั่งว่าคนภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางคำว่าผ้าไหมก็คือเขาต้องเด่นมาทางอีสานบ้านเราอยู่แล้ว
แม่นคิดพ้ออีสานเลยผ้าไหม
อืม ว่าเออนี่แหละศิลป์เนาะคำว่าศิลป์เนาะศิลป์อีสานนี่คือเป็นลายเงี้ยเอกลักษณ์เลยว่าเป็นอีสานบ้านเรา
แม่นค่ะ
สืบสานวัฒนธรรมไปเรื่อยๆพี่น้องคะอืม
อยากให้มีนะคะอยากให้เสียงวิหคให้น้องแต่งแบบนี้อีกหลายๆครั้งอาจจะแบบเปลี่ยนลายผ้าไหมเป็นลายสากงสาเกตลายทาง
อืม ใช่ๆแม่น
ผู้ไทยบ้างลายทางขอนแก่นบ้างผ้าไหมแพรวาบ่เขาเอิ้นผ้าไหมอิหยังจั่งซี้พี่น้องคันเอามาแบบอนุรักษ์บ่อยๆสิเฮ็ดให้คนรุ่นหลังอะเออเด็กน้อยใส่แล้วก็ไม่มันก็บ่เชยอะ
อืม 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 ค่ะแล้วคนจะแบบหันมานิยมสนใจเนาะสนใจในสนใจในผ้าไหมสนใจในความเป็นยังไงล่ะเป็นลายเอกลักษณ์ของแต่ละจังหวัด
เออ เออใส่แล้วมันดูดี แม่นค่ะแต่ก็นี่ล่ะมื้อนี้ก็มาเว้าถึงน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์นี่ล่ะค่ะพี่น้องที่
ค่ะ อืม
FC แบบอึ้งเราก็ยังอึ้งว่าแบบเฮ้ยใส่แบบนี้คือเลิศคือปังแท้
แม่น ใช่สวยงามสง่า
สวยมาก
อืมอยากออกจะมาออกมาเว้าให้พี่น้องฟังว่ามักคือกันบ่พี่น้องแต่ว่าเราคือชอบชอบเพราะว่ามันเข้ากับตัวน้องบุคลิกน้องแล้วก็ลุกเนาะสวยงามจริงๆอืม
อืม แม่น ค่ะ เทพธิดาน้อยของเสียงวิหค แฮ่งใส่แบบนี้แฮ่ง
เขาเอิ้นว่าเพชรเพชรเพชรกำลังเจียระไนพี่น้องคะเออบอลกำลังเจียระไนตอนนี้กำลังสีแบบเปล่งประกาย
เออ แม่นค่ะ เริ่มมีแสงแล้ว
อืมเริ่มมีแสงออกมาแล้วพี่น้องคะสังเกตเบิ่งใช่เพราะว่าแต่ละโชว์แต่ละงานนี่คือแสงก็เริ่มเปล่งออกมาออกทีละน้อยทีละน้อ่ยพี่น้อง
เออ แม นคนก็เริ่มเข้ามาติดตามรายการโทรทัศน์ทีวีต่างๆก็เริ่มติดต่อเข้ามา
ค่ะ อืม แม่น
เฮ็ดให้น้องนะคะมีเงินมีทองนั่นแหละไปดูแลคนทางบ้านแล้วก็มีชื่อเสียง
อืม อืม ใช
ควบคู่ไปนำแล้วก็เฮ็ดให้วงเสียงวิหคมีคนแบบโด่งดังมีคนเข้ามาจ้างงจ้างงานเยอะแยะมากมาย
่ โด่งดังเนาะอืม อืมคือจังเอาไปไลฟ์คลิปก่อนก็คือ
ค่ะ
งานเสียงวิหกปังสุดๆปังแบบโอ้ย
จั่งเออ ล่าสุดบ่เห็นนั่นบอสหนูว่ามื้อละ3-4งานติดต่อเข้ามาได้จั่งใด
ค่ะ เออ
มันเกิดอิหยังขึ้นกับเสียงวิหคเนี่ยเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ อืม
บ่แม่นน้อยๆบ่แม่นน้อยๆ
สุดๆค่ะ
3-4งาน
โอ้พี่น้องเป็นจั่งใด
โอ้โฮ
เลิศ เลิศบักคักในเรื่องราวเนาะ ของเสียงวิหคก็คือปังสุดๆ ในรอบกี่ปี ในรอบเสียงวิหคตอนนี้ก็ 4 ปีเนาะ
4 ปีค่ะ
ก็เพิ่งแบบว่ามาแบบบูมๆ แต่หันช่วงก่อนก็คือก็บูมอยู่ แต่ยังไม่สุดเท่าปีนี้
ยังไม่สุด
คือแบบโอ้โห
ปีหน้าอาจจะสุดกว่านี้ เพราะว่า ใช่ อายใหญ่ไปกว่านี้ เป็นสาวกว่านี้ มีความสามารถหลายกว่านี้ค่ะพี่น้อง นั่นแหละก็อยากฝากพี่น้องติดตามไว้ ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทางเสียงวิหค ทางน้องอ๊ะอายนะคะ
ค่ะ แล้วก็ทางบอสนุ บอสนุกเนาะ เขาให้แบบ
แม่นค่ะ
งานเข้ามาเรื่อยๆ นะคะ เราก็จะซัพพอร์ต ก็จะแบบว่าเว้าข่าวถึงเรื่องราวว่าดีๆ
เอามาเม้ามอยแบบนี้อยู่เรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง
จั่งใดเฮาสองสาวก็ขอลาเพียงเท่านี้พี่น้องคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า
ค่ะ
จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้สองสาวหน่อยนะคะ สำหรับมื้อนี้ไปกันค่ะ